พบเหตุเด็กเจอแมลงสัตว์กัดต่อยเป็นแมลงหวี่พันธุ์อเมซอน
อเมซอนนี่อยู่ที่ไหนครับ
รามอินทราครับ
ปตทฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งฝาครับ
ฝั่งฝารับทราบเดี๋ยวจะส่งทีมทหารเรือไปทางร่องน้ำคลองสุขทวีด้านหลังขอให้ทีมออกมารับด้วย
แมลงหมี่แล้วแมลงหวี่มีจำนวนเยอะมากแมลงหวี่มีจำนวนเยอะมากขอคนเยอะๆทราบเปลี่ยน
พบเหตุด่วนพบเหตุด่วนแท็กซี่แซงขวาบน ลอยฟ้าคู่ขนานบรมราชชนนีครับ
แล้วทำไมไม่ปาดซ้ายทราบแล้วเปลี่ยน
ช่างทำผมบอกปาดขวามันเท่กว่า
บ๊อบเทนะคันเมื่อกี้ตัดบ๊อบเทหรือว่าปาดซ้าย
เหมือนจะเป็นปาดซ้ายทะแยงมุมไปทางขวา38องศาครับ
บนดอยมีม้าสีขาวตัวสีดำทราบและเปลี่ยนมีม้าสีขาวตัวสีดำทราบและเปลี่ยน
ตลิ่งชันรับทราบแต่ว่าม้าตัวสีอะไรนะ
ม้าสีดำตัวสีขาวคนขับถือปืนสั้นยาว9 ศอกทราบและเปลี่ยน
ผมยาวใช่ไหม
ตัด skinhead ยาวถึงบ่าทราบแล้วเปลี่ยน
สวมชุดสีอะไรสวมชุดสีอะไร
ชุดสีขาวตัวสีแดงทราบแล้วเปลี่ยน
รับทราบเห็นเป้าหมายแล้วใส่เสื้อแดงเหลืองหอยเลย
ผู้ร้ายได้ทำการยิงปืนไปหนึ่งนัดดังปังปังปัง
ตลิ่งชันรับทราบ
ผู้ร้ายยิงนกหนึ่งตัวร่วงมาสามตัวทันทีทราบและเปลี่ยน
มีอะไรอีกไหมตลิ่งชันรอฟัง